สวัสดีครับ พวกผมกลุ่ม สี่ คณะ ไอ ซี ที จากรายวิชา SU สามศูนย์หนึ่ง Sec สามพันยี่สิบ วิชาพลเมืองตื่นรู้นะครับ กลุ่มของพวกผมมาในหัวข้อทิ้งทิ้งทิ้งใกล้ตัวเราครับผม โดยโครงการของผมนะครับ เป็นโครงการที่เพิ่มจุดทิ้งขยะ ภายในมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตเพชรบุรีครับผม หลักการแล้วก็เหตุผลที่กลุ่มเราเอามาใช้เป็นตัวทำโครงการนะครับ ก็คือการที่มนุษย์เราเนี่ยครับทิ้งขยะไม่ถูกที่เนี่ยมันจะส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็สุขภาพของพวกเราครับ แล้วก็เหตุผลหลักๆก็คือในมหาลัยของเราเนี่ยครับบางจุดเนี่ยจะไม่มีที่ทิ้งขยะอยู่ใกล้ๆทำให้บางทีจำเป็นต้องเดินไปไกลเพื่อทิ้งขยะดังนั้นกลุ่มของเราจึงพยายามเพิ่มจุดทิ้งขยะในจุดที่มันไม่ค่อยมีนะครับ เพื่อให้นักศึกษาแล้วก็บุคลากรเนี่ยทิ้งขยะได้สะดวกมากขึ้น กลุ่มเป้าหมายของกลุ่มของผมก็จะเป็นนักศึกษาบุคลากรพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็บุคคลภายนอก ระยะเวลาดำเนินการของผมนะครับก็คือเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบห้า เดือนกันยายนปีปี สองพันยี่สิบสาม ครับผม โดยขั้นตอนการทำงานนะครับ ขั้นตอนแรกพวกเราจะสำรวจรอบมหาวิทยาลัยของเราก่อนครับว่าถังขยะมีทั้งหมดกี่จุดและอยู่ตรงไหนบ้าง เพื่อทำการหาจุดที่ไม่มีถังขยะตั้งอยู่ หรือว่าอยู่ไกลกันมากๆทำแล้วเราก็จะมาวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินกันครับว่าเราจะเพิ่มจุดไหนเป็นจุดทิ้งขยะ ข้อที่สองครับ พอเราได้จุดที่เราต้องการเพิ่มแล้ว เราก็ทำหนังสือเพื่อยื่นเรื่องขออนุญาตจัดตั้งถังขยะเนี่ยครับให้กับผู้อำนวยการกองวิทยาเขตของเพชรบุรี แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ได้ทำการซื้อถังขยะจำนวนสามถัง แล้วก็ถุงขยะออกมาและเริ่มดำเนินการครับผม โดยสถานที่ที่เราเพิ่มอาถังขยะนะครับ ก็จะมีสามจุด จุดแรกก็จะเป็นตรงบริเวณจอดจักรยานหน้าหอสอง จุดที่สองก็จะเป็นตรงบ่อเวล แล้วก็จุดสามก็จะเป็นบริเวณหลังมอครับผม อันนี้คือภาพบรรยากาศของระยะเวลาที่เราดำเนินโครงการกันนะครับ อันนี้จะเป็นของตรงหลังมอนะครับ ตรงนี้จุดสองเป็นบ่อเวลครับ แล้วก็จุดสามเป็นตัวของบริเวณหอสองครับผม โดยทางกลุ่มเราครับก็ได้ทำแบบประเมินออกมาเพื่อทำการวัดแล้วก็เก็บข้อมูลต่างๆ เพื่อใช้เป็นประโยชน์ต่ออ่าโครงการของเราครับ โดยเราก็ได้ทำการปริ้นตัวของแบบฟอร์มแล้วก็โปสเตอร์ของเรามาแปะให้กับถังขยะทั้งสามถังของเรา ต่อมานะครับก็จะเป็นสรุปแบบสอบถามจากโครงการของโครงการแล้วครับ ในหัวข้อแรกครับผม อ่าจุดที่เป็นที่นิยมในการทิ้งขยะมากที่สุดก็จะเป็นหอพักสองตรงลานจอดจักรยานนะครับ มีจำนวนคนใช้คิดทั้งสิ้นเป็น สี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตรงหลังมอนะครับ ก็จะมีคนใช้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บริเวณบ่อเวลก็จะมีคนใช้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ในข้อที่สองนะครับ เราก็สรุปได้ว่าอัตราส่วนของคนที่ใช้งานนะครับ ก็จะเป็นคณะ ไอ ซี ที ซะส่วนใหญ่ครับผม เป็นจำนวน หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีคณะการจัดการ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คณะสัตวศาสตร์ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กองวิทยาเขต สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม ในส่วนต่อไปคือสถานภาพของผู้ใช้งานนะครับ เก้าสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นนักศึกษา หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครูอาจารย์ แล้วก็ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นบุคลากรของมหาลัยครับผม ในด้านความพึงพอใจครับผม ส่วนมาก หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นให้คะแนน ห้า นะครับ ส่วนก็จะมีคนกลุ่มน้อยที่ให้คะแนน หนึ่ง ก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัญหาที่พบเจอนะครับ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไม่พบเจอปัญหา สิบเก้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ก็จะเป็นถังปัญหาของถังขยะที่ล้นออกมา หกจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ จะมีปัญหาในด้านของตำแหน่งที่วางถังขยะมาใช้งานยาก สามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ระบุปัญหามานะครับ สองจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ จะมีปัญหาทางด้านถังขยะส่งกลิ่นเหม็น หนึ่งจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ก็จะมีปัญหาทางด้านถังขยะที่กระจายอยู่ตามพื้น ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเจอปัญหาสุนัขวิเขียดของถังขยะครับผม อันนี้จะเป็นข้อเสนอนะครับผม โดยหลังจากเสร็จสิ้นโครงการนะครับ กลุ่มของเราก็นำถังขยะที่เราได้เอามาใช้ในโครงการเนี่ยครับ ไปบริจาคต่อให้กับองค์การนักศึกษา เพื่อให้ทางองค์การนักศึกษาเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ต่อเวลามีแบบกิจกรรม หรือว่ามี อ่า งานอะไรต่างๆที่ต้องใช้ถังขยะครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม